เปิดชีวิตรักนุ้ยสุจิราทนไม่ไหวขอหย่าสามีก็ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆสำหรับคุณแม่ลูกสองนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์นักแสดงพิธีกรชื่อดังในวัย สี่สิบ ปีค่ะ ซึ่งเจ้าตัวได้แต่งงานไปกับสามีหนุ่มที่ชื่อว่าปอนชยพลลีรพันธ์ซึ่งมีลูกสาวและลูกชายด้วยกันชื่อว่าน้องระดาและน้องระพีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่หน้าตายกบ้าน นอกจากนี้นุ้ยและสามีของเธอก็ยังได้เปิดโรงเรียนด้านการสอนภาษาต่างประเทศอีกด้วย โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสคูล ตั้งอยู่บนถนนปทุมธานีรังสิต ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ เรียกว่าได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักเป็นอย่างมาก โดยที่ผ่านมานั้นนุ้ยสุจิราและสามีมักมีภาพน่ารักของครอบครัวมาให้ชมกันอยู่เสมอ แต่น้อยคนจะรู้ว่ากว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ได้ นุ้ยสุจิราเคยพบกับมรสุมชีวิตคู่จนเคยเป็นฝ่ายขอหย่าสามีมาแล้วล่ะค่ะ